สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า สิมาห่อขนมเด้อพี่น้องเด้อ
ก็น่าจะเป็นคนเสร็จตองเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ฟ้าว สอนซะก่อน เสร็จ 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 เสร็จแล้ว แล้วก็เสร็จปุ๊บนี่วางสิ
ส่ำนี้
แล้วยื่นให้ข้อย โอเคเนาะ
เอา
เดี๋ยว
เสร็จใบตองเด้อพี่น้อง ห่อขนม
มันบ่อยากเปียกก็ไปอันนั้นนะ จุบน้ำอีก นี่ นี่
สุ่มอยู่
มันสิบ่สะอาด นี่ เสร็จแล้ววางไว้นี่ ขาก็ได้นี่ นี่ นี่ ใส่กระโตกไว้ เฮ้ย ไปเอาบ่วงให้ข้อยแหน่ บ่วง
<laughs> อยากหลงๆ ลืมๆ เลยเนาะพี่น้อง
อย่าลืมทาได้ ต้องทาทุกอัน ใส่นี่ยังเหลืออยู่เนาะ ใส่หลายๆ โลดยังแซ่บ
มาของยุงเนาะเจ้าเนาะ
มันห่มเลยจ้ะ
ยุงหลายๆ จ้ะ ยามนี้ ต้นบ่เอา
คือบ่เอา
มันสั่น
มันสั่นก็เอานะ เดี๋ยวมันสิบ่พอ
ข้อยตัดบักหลายเด้อตอง เจ้าบ่ตัดเบิดบ่
เบิดเลย
ตอนนี้
อ่ะ ลง
เอาวาง
ขนาดว่าเราปั้นน้อย เฮ็ดน้อยกว่านี้เนาะ ปั้นน้อยใหญ่ เลย หมุนบ่เลย มาเบิ่งกันหน้าเฮียนห่อขนมพี่น้อง เป็นพ่อบ้านแม่บ้านต้องเป็นห่อข้าวต้มขนม เฮ็ดแนวนี้เฮ้ย จับมาแนวนี้
อืม
นี่ เฮ็ดเป็นจ้วยแนวนี้ เอานี่ลง
จับแบบนี้
เออ แล้วก็บีบตัวนี้ลงนี่
แบบนี้
ตัวนี้ลงนี่ ให้มันเป็นสามเหลี่ยม
เออ เออแบบนี้
พับลงมานี่เบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อน
แบบนี้เนาะ เออ
พับลงแล้วมาพับเบื้องนี้ แล้วมาเกี่ยวอันนี้เกี่ยวเข้ามานี่เกี่ยวเข้ามา
อืม
แล้วมาพับตัวนี้ลง แล้วมาเน็บเข้านี่บัดนี้
อืมนี่เนาะ
นี่
นี่ แบบนี้ เห็นปะ
พับลงดู
แบบนี้
บ่แม่นปวดหมุนไปละ
เออเริ่มเข้าใจเลยเนาะ
นี่เห็ดเป็นจัวอย่างซี่ นี่ เอาลงนะนี่
โอ้ย
มันเป็นอะไรนะ อย่าไปวาง
<laughs>
นี่พับเข้าแนวนี่นี่นี่รีดเข้าแนวนี่ นี่นี่เกี่ยวเข้าแนวนี่
อืมเอา
นี่ นี่พับลง แล้วเอามาเน็บเขานี่นี่นี่
ขับไปนี่เนาะเออ
นี่ นี่
เดี๋ยวมันผิดเทคนิคนิดนึง
มันก็แน่นนี่เลย อย่างนี้นี่
เบิ่งก่อนโอ้ย
เซ็ตมัน ได้บ่ หากะชีเหลืองยังไม่แล้วอีกพี่น้องเอ้ยห่อเพิ่งเติมละ ใช้เวลาขนาดเลย ก้อนใหญ่ใหญ่เลยกระโดดโลด กินน้ำสองอันละอิ่มเลย
มันเนี้ยเสียวันไหนนี่
ทำไมเห็นอันนี้น้อยงามเลยห่ออันนี้น้อยนะ ทำแบบลูกหนึ่งทำห่อถ้าเจ้าไปขายนะ อันหนึ่งของคนได้สองห่อ
อืมเอา
สุภาพลงมา
นี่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  ไปเลยพี่น้องเด้อไปแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง ลักษณะนี้ เดี๋ยวเอาอีก ผมมีตัด
โอเคมา
ตองก่อน
เติมน้ำเติมน้ำเติมถ่านสิแล้วเลย เจ็บตังค์แอลไปแล้วพี่น้อง ตัวสิห่อแล้ว ห่อไปงามดอกน้องเอ้ย ห่อได้สำนีแหละ
เหลือจักอัน จะถูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 เสร็จอีก16ใบ <laughs> เลยพี่น้อง เสร็จอีก16ใบเนาะ
มาดูผ้าแพร
หนึ่ง เฮ็ดซอยกันก็ไวเนาะเฮ้ยเนาะ เฮ็ดงมๆเท่าๆบ่แล้วเลย
อ้าว
สอง
บ่ซอยกันมันก็บ่แล้วจักเทื่อเลย แล้วอยู่มันหักซ่า มันก็เมื่อย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ใส่ไส้หลายๆอย่ามันเหลือพี่น้อง
แปด
<laughs> เน้นใส่หลายๆเลย
แม่นแล้ว
ยังแซ่บ
แต่ยังน้อยข้อยกูบ่มักแล้วเวลานะข้อยมักกินแบบนี้
คันว่าใส่หลายๆ
ไส้บ่กินพี่น้องเอ้ยกินแต่เนื้อแป้งข้างนอก ขัดไปหนึ่งนะ ก็นั่นน่ะข้อย ขัดไปหนึ่งไปกินแต่แนวแซ่บมัน กินแต่เฉพาะแต่ว่าไส้เองนะพี่น้อง แต่พอไปหนึ่งแล้วกินแต่แป้งแหละ ขัด ยามใดห่อข้าวหรือข้าวพรรษา กับมักนี่ข้าวต้มบ่มักเลยพี่น้องก็น่าสิมักข้าวต้มข้าวต้มยังไงข้าวต้มผัดเด้ มันหวาน <laughs> ขนมมกก็บ่มักเด้ เลือกกิน เพราะว่าเขาเฮ็ด ถูกค่าหลังคาเรือนนี่พี่น้อง เนาะเฮ้ยเนาะ พูดว่าห่อข้าวสากบ่ห่อข้าวประดับดินบ่
เฮือนได้ก็เฮ็ด
อืม ข้าวต้มฟัดนี่เขาเอาข้าวไปหม่าก่อนนะเนาะเฮ้ยเนาะ หม่าใส่น้ำตาลบ่หรือจั่งใด
ก็มาเข้านี่แหละนะเอ้ยมาแล้วก็เอามานึ่ง
เออ
นึ่งแล้วก็มาพัด ใส่กะทิใส่น้ำตาล
เออแล้วก็ไปนึ่งใหม่
ก็มาห่อ
แม่นบ่ ห่อแล้วก็ไปนึ่งใหม่
ห่อใส่กล้วย
ห่อแล้วไปนึ่งใหม่แม่นบ่
แล้วก็เอาไปนึ่งบัดนี้
อืม
น่ะ เหลือแป้งหนึ่งมัน แป้งเหลือน้อยหนึ่ง บ่เป็นหยัง เบิดแล้ว
อืม
พอ เบิด คิดว่าใจสิเหลือ แป้งเหลือบัดนี้ ห่อบัดนี้ เต็มคำพี่น้องเอ้ยสองอันอิ่ม อันเห็ดขายให้ต้องเห็ดอันนี้น้อยห่องามๆ ไปห่อใหญ่แนวนี้ลุบตายเลย <laughs> ลุบบ่พอค่ะมะพร้าวค่ะแป้งค่ะกะทิ
อืมนี่
เป็นบอกกันนะ
อืมได้แล้วครับ อืม นี่เด้เนาะเฮ้ยเนาะ ผ่านบ่บัดนี้
เออผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเด้อพี่น้อง
หม้อจนแห้งจะเอาถ่านใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว จริงมันก็ง่ายๆเลยพี่น้อง มันเป็นน้ำเมียเด้อพี่น้องตัวนี้ <laughs> เมียซอย ก็บ่เป็นเนาะ มันบ่ถึงครับมัน
ส่ำสิแซ่บใจบักหลายๆ
เนาะเนาะ ปะข่อยตัวนี้ ให้ข่อยห่อได้ตัวนี้
เอาห่อซะ
รู้สึกว่า
โอ้ยเมื่อยแล้ว
นี่
หนึ่ง กะทิ หน่อยเดียวนะ โอ้เสียดายเลยเนาะ
เฮ้ยห่อเลย ห่อเลย
ห่อยังเพิ่นสิกินแป้งละล้าน
กินกินกิน
เจ้าสิกิน
ห่อรส จื้อไว้ตัวห่อแป้งห่อแบบข้าวต้ม ข้าวต้มเอง กูให้ปลาเขาว่ากันไปมันเนาะ อย่าไปลงให้
ไหนอะ
อย่าพออยู่วัดหน่อยเนาะ โอ้ยกินแป้งตายละ
โอ้ลงทุนแล้ว
<laughs> ต้องห่อแบบพิเศษเออตัวนี้
อันนี้ แล้วพี่น้องเอ้ย มาปิดกล้อง ไปหนึ่ง
โอเค คลิปนี้
ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณสุขุสุคนเข้ามารับชมกันหน้าตาอ้นห่อขนมเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า